สวัสดีครับ ผมบิ๊ก pongrapee พบกันอีกครั้งในช่องอนุบาลคริปโตนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาชวนคิดในซีรีส์ถอดรหัสเงินดอลลาร์ วันนี้ผมมีกราฟชิ้นหนึ่งอยากเอามาให้ทุกคนดูครับ มันเป็นกราฟที่แสดงถึงมูลค่าของเงินดอลลาร์ในรอบ100 ปีที่ผ่านมา ซึ่งจัดทำโดยกระทรวงแรงงานของสหรัฐเองนะครับ วิธีการวัดมูลค่าก็ใช้หลักไม่ยากก็คือใช้เงิน 1 ดอลลาร์ว่าจะซื้อของและบริการพื้นฐานอะไรได้บ้าง และได้มากน้อยแค่ไหน จากนั้นก็เอามาตีเป็นมูลค่าแล้วพอตกราฟ ซึ่งตัวเลขนี้จะสะท้อนถึงอำนาจซื้อของเงิน 1 ดอลลาร์ หรือถ้าตีความอีกนัยหนึ่งก็คือเงิน 1 ดอลลาร์มันด้อยค่าลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ เรามาดูจุดสูงสุดของมูลค่าเงินดอลลาร์กันนะครับ ในปี 1913 ปีนี้เงิน 1 ดอลลาร์มีมูลค่าประมาณ 25 ดอลลาร์ในปัจจุบัน ซึ่งตอนนั้นจะซื้อช็อกโกแลตได้ทั้งหมด 30 แท่ง จากนั้นให้สังเกตนะครับจาก 1913 เป็นต้นมา มูลค่าของเงินดอลลาร์จะค่อยๆดิ่งตัวลงอย่างรวดเร็วเลยนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆไต่มูลค่าขึ้นมา จุดที่น่าสนใจก็คือปี 1929 ปีนั้นเป็นปีที่เศรษฐกิจตกต่ำที่เรียกว่า The Great Depression ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดภาวะเงินฝืดครับ ทุกคนตกงาน เงินมีมูลค่าครับ เพราะว่าทุกคนหางานไม่ได้ ไม่มีเงินเก็บ มูลค่าของเงิน 1 ดอลลาร์ก็เลยถีบตัวขึ้นสูงไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสถิติก็บอกว่าเงิน 1 ดอลลาร์สามารถซื้อกระดาษชำระได้ 10 ม้วนด้วยกัน และหลังจากนั้น 10 ปีเมื่อเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวขึ้น เงินเริ่มหมุนเริ่มสะพัดมากขึ้น มูลค่าของเงินดอลลาร์กลับค่อยๆลดลง และจุดที่เปลี่ยนแปลงสำคัญที่ผมเคยเล่าไปแล้วก็คือปี 1944 ที่อเมริกาทำข้อตกลงกับนานาประเทศว่าอเมริกาจะเป็นคนเก็บทองสำรองไว้ที่อเมริกา แล้วออกมาเป็นเงินดอลลาร์ back กับทองไว้ที่ 35 ดอลลาร์ต่อ 1 ออนซ์แล้วให้ทุกประเทศเอาเงินดอลลาร์เก็บเป็นเงินทุนสำรอง ซึ่งตรงนั้นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เงินดอลลาร์มีมูลค่าและมีเสถียรภาพ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เวลาผ่านไปไม่นาน ปรากฏว่าอเมริกาเนี่ยพิมพ์เงินออกมาอย่างมากมายในช่วงนั้นนะครับ เพื่อมาสนับสนุนในเชิงของเศรษฐกิจ และที่สำคัญที่สุดก็คือเอาเงินไปใช้ในการทำสงคราม โดยเฉพาะสงครามเวียดนามและสงครามเกาหลีเงินที่พิมพ์ออกมาอย่างมากมาย ส่งผลให้มูลค่าของเงินเนี่ยค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ มีบันทึกเอาไว้นะครับ เงิน 1 ดอลลาร์เคยซื้อโค้กได้ 20 กระป๋องในปี 1944 แต่ว่าตอนปี 1964 สามารถแค่ซื้อตั๋วหนังเข้าไปชมแบบ Drive-in ได้แค่เท่านั้นนะครับ แล้วจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งก็คือปี 1971 ที่ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันประกาศยกเลิกเงินดอลลาร์ผูกติดกับทองคำแล้วใน 3 ปีให้หลังนิกสันไปจับมือกับซาอุให้ซาอุผลักดันว่าการเทรดน้ำมันในตะวันออกกลางทั้งหมดเนี่ยต้องใช้เงินดอลลาร์เท่านั้นเพราะว่าอเมริกาจะขอแลกดีลว่าจะดูแลเรื่องความมั่นคงให้ทันทีที่เงินดอลลาร์หลุดจากมาตรฐานทองคำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรัฐบาลสหรัฐก็เริ่มพิมพ์เงินออกมาอย่างมากมายมหาศาลเพื่อเอามาใช้จ่ายต่างๆแต่เงินดอลลาร์ยังไม่เดินทางไปสู่แบงก์กงเต็กเพราะว่าอเมริกาสร้างสมดุลของ demand ให้เกิดไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงในปี 1944 หรือการไปสร้าง petrodollar ในตะวันออกกลางรวมถึงการค้าต่างๆก็ใช้เงินดอลลาร์เพราะฉะนั้น demand เป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ค้ำยันมูลค่าของเงินดอลลาร์เอาไว้อยู่แต่อย่างไรก็ตามนะครับมูลค่าของเงินดอลลาร์ก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ได้เป็นอัตราเร็วเหมือนในช่วงปีต้นๆนะครับทีนี้จุดที่น่าสนใจถัดไปก็คือในปี 2008 ที่อเมริกาประสบปัญหาวิกฤตซับไพรม์หรือเรียกว่า Hamburger Crisis อเมริกาทำ QE ครั้งแรกโดยการพิมพ์เงินออกมาอย่างมากมายเพื่อมาอัดเข้าในระบบเศรษฐกิจเพื่อให้เศรษฐกิจสามารถหมุนได้ปรากฏว่าวิธีการนี้ทำครั้งแรกมัน work ครับพอมัน work ปุ๊บก็เก็บเป็นบทเรียนเอาไว้และในปี 2019-2020 โลกประสบปัญหาโควิดเศรษฐกิจทุกอย่างชะงักงันนะครับอเมริกาก็เลยทำ QE ครั้งที่ 2 โดย QE ครั้งนี้พิมพ์เงินเข้ามาอัดฉีดในระบบเศรษฐกิจอย่างมากมายมหาศาลซึ่งไม่มีปรากฏมาก่อนแต่ว่ามาดูกราฟมูลค่าของเงิน US ดอลลาร์กันดูนะครับปรากฏว่ามันลดลงใน 2 ครั้งที่ผ่านมานะครับแต่มันลดลงไม่มากผมไม่แน่ใจว่ามันลงมาถึงจุดต่ำสุดที่มันควรจะเป็นหรือยังแต่อย่างไรก็ตามที่ผมเคยอธิบายไว้มันยังมีปัจจัยอื่นอยู่นะครับในการค้ำยันมูลค่าของมัน เอาละจากกราฟนี้เราได้ข้อสรุปอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังก่อนนะครับแล้วชวนทุกคนคิดว่าสิ่งที่ผมบอกกับสิ่งที่คุณคิดเนี่ยเหมือนหรือต่างกันอย่างไรข้อ1นะครับถ้าเราเอาเงิน fiat เงิน fiat ก็คือเงินกระดาษที่รัฐออกมาให้ใช้จ่ายนะครับอย่างเช่นเงิน1ดอลลาร์มาตีเป็นมูลค่าเราจะเห็นว่าเงิน fiat ที่ทุกคนคิดว่ามัน stable มากๆมันเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยใช้จ่ายในชีวิตประจำวันตั้งแต่เกิดจนเติบโตขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ stable นะแล้วที่มีคำพูดว่า Bitcoin เนี่ยมันผันผวนมันไม่ stable เงิน fiat มันก็ผันผวนเช่นกันนะครับแต่กรอบเวลาอาจจะยาวกว่าอันนี้คือข้อหนึ่งที่เราเห็นตัวเลขจากกราฟนะ ข้อ 2 เงินกระดาษมันมีแนวโน้มที่จะมีมูลค่าลดลงเรื่อยๆ จากการที่รัฐพิมพ์เงินกระดาษอัดฉีดเข้ามาเรื่อยๆ รวมถึงการด้อยค่าของตัวมันเอง เนื่องจากในระบบการค้าเสรีที่มองเป็นประเทศ เงินก็ถือว่าเป็นสินค้าตัวหนึ่ง ถ้าประเทศนั้นในสายตาประเทศอื่น เขามองว่าเราไม่มีศักยภาพ เราไม่มีความเชื่อมั่นในการค้ากับเขาเนี่ย เขาก็ไม่ได้ต้องการเงินของเรา เงินเราก็จะด้อยค่าลงไปและใครที่ต้องการทราบกลไกการเกิดมูลค่าของสินทรัพย์ ผมอธิบายเรื่องนี้ไว้แล้วโดยใช้ three quarter model กับเงินดอลลาร์นะครับ ข้อที่ 3 การอัดฉีดเงิน QE ของรัฐทั้งสองครั้ง มูลค่าของเงินยังดิ่งไม่เยอะมาก เมื่อเทียบกับปริมาณเงินที่อัดฉีดเข้ามา ซึ่งส่วนนี้ผมก็อธิบายไว้เช่นเดียวกันในคลิป EP ที่ 2 นะครับ ข้อที่ 4 เป็นข้อที่ฝากไว้ให้กับทุกคนนะครับทุกคนต้องเรียนรู้การรักษามูลค่าของการทำงานของเรา ถ้าเราเอาสิ่งนี้ไปเก็บเป็นเงินกระดาษเพียงอย่างเดียว มันจะด้อยค่าไปเรื่อยๆตามเงื่อนไขต่างๆที่เกิดขึ้นมา โอเคครับ 4 ข้อที่ผมสรุปเอาไว้ไม่ทราบว่าตรงกับสิ่งที่ท่านคิดหรือเปล่า วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอให้ทุกท่านเรียนรู้ได้ทุกวัน เป็นการเติมอาหารทางปัญญา และลงพื้นที่ไปสัมผัสประสบการณ์จริงจะดีมาก ซึ่งสิ่งนี้ผมจะเรียกว่าผ่านพ้นจึงค้นพบและถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ